ตัวเทพฟุตบอลนะครับวันนี้ขอเสนอเรื่องราวเบื้องลึกของนักเตะตัวเทพชื่อดังหลายๆคน และรวมไปถึงเรื่องราวมากมายในโลกของฟุตบอล ที่ใครหลายๆ คนไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้ขอเสนอ ชายผู้เปลี่ยนแปลงสลาตัน มันช่วยไม่ได้นะครับที่ผมจะ perfect อะไรขนาดนี้ Zlatan Ibrahimovic กองหน้าจอมโวที่อายุปาเข้าไป สามสิบห้า ปีแล้วในปีนี้ แต่ยังหวดประตูให้กับทีมต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึง ยี่สิบสี่ ประตูในทุกรายการการแข่งขัน กล่าวถึงตัวเองเช่นนั้นในครั้งหนึ่ง แต่ไม่กี่วันก่อนนะครับเฮียอีบาแกโพสต์รูปของแกยืนคู่กับ Fabio Capello อดีตนายเก่าในสมัยที่พี่แกยังค้าแข้งให้กับยูเว่ว่า ชายผู้เปลี่ยนวิธีการเล่นของผม Fabio Capello จนเป็นเหมือนการให้เครดิตแก่คาเปโลว่า เป็นคนหนึ่งที่ช่วยขัดเกลาให้สลาตัน perfect เหมือนอย่างที่เขาคุยโวคำโตไว้นั่นเอง ในสมัยที่คาเปโลคุมทีมโรม่านะครับ เขาอยากได้ Zlatan Ibrahimovic ศูนย์หน้าดาวรุ่งมาแรงในสมัยนั้น มาร่วมทีมของเขาเป็นอย่างมาก เพราะเขาประทับใจกับความสามารถของสลาตัน แต่ทางโรม่ากลับไม่ยอมจับสลาตันมาเซ็นสัญญาตามความต้องการของเขา จนกระทั่งพวกเขาได้ร่วมงานกันในปี สองพันสี่ ที่ยูเวนตุส การเจอกันของคู่นี้จึงกลายมาเป็นความจริง คาเปโลเท้าความถึงความประทับใจที่เขามีต่อสลาตันว่า ครั้งแรกที่ผมเห็นอีบา มันเป็นตอนที่ผมเป็นโค้ชให้กับทางโรม่าอยู่เลยครับ ผมเห็นกับตาเลยว่า เขาเป็นกองหน้าที่มีเทคนิคแพรวๆขนาดไหน ผมอยากได้เขามาร่วมทีมโรม่า แต่เรามีแนวรุกอย่างกาเบรียลบาติสตุต้า ฟรานเชสโก ตอตติ วินเซนโซ มอนเตล่า และอันโตนิโอ คาซาโนอยู่แล้ว เราจึงไม่ได้นำเขามาร่วมทีมในตอนนั้น และเมื่อผมย้ายมาคุมทีมยูเวนตุส จึงได้บอกกับทางสโมสร ถึงการชักชวนเขามาร่วมทีมอีกครั้ง เพราะผมไม่เคยเห็นนักเตะที่มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์พร้อม และมีเทคนิคฟุตบอลแบบครบเครื่อง ในคนเดียวกันเหมือนเขามาก่อน และหนึ่งเดือนหลังจากที่มาอยู่ยูเว่ผมบอกเขาว่าเขายังเตะบอลได้ไม่ดี และยังไม่ดีพอในลูกกลางอากาศ อย่างที่คุณรู้กันนะครับ ว่าเขาเป็นคนที่ภาคภูมิใจในตนเองเป็นอย่างมาก แต่เขากลับทำงานหนักเพื่อพิสูจน์ตนเองให้ผมเห็น ว่าผมคิดผิด เขายังอยู่ซ้อมอยู่คนเดียว หลังจากฝึกซ้อมประจำวันเสร็จสิ้นไปแล้วเสมอ โดยมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ในการลบจุดด้อยของเขาที่ผมได้บอกไป ในการแข่งขันในสนาม การยิงประตูได้ มันไม่ได้อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของนักเตะอย่างเขาแต่อย่างใดในตอนนั้น แต่เขายังสนุกเสมอในการทำแอสซิสต์ให้กับคนอื่นได้ เขาทำตามคำแนะนำของผมเป็นอย่างหนัก เพื่อเป้าหมายในการเป็นยอดกองหน้า ที่วนเวียนอยู่หน้าปากประตูคู่แข่ง และนั่นเองเป็นช่วงที่เขากำลังเฉิดฉาย มาสู่การเป็นเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษอย่างแท้จริง สำหรับผมแล้ว เขาเป็นคนที่ถ่อมตัวอยู่เสมอ ในการรับฟังข้อบกพร่องของตนเอง และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เขากลายเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในทุกวันนี้ ตัวเทพฟุตบอลขอขอบคุณเพจ Referee Number Four ที่ได้แปลเรื่องราวที่น่าสนใจของชีวิตนักฟุตบอลชื่อดัง หรือเรื่องราวต่างๆในโลกของฟุตบอลให้พวกเราได้ทราบกัน ยังไงก็ตามนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจดีๆเพจนี้ด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะต้องชอบเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราให้เพื่อนๆของท่านได้ชมกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่องตัวเทพฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะครับ และหากใครอยากติดตามข่าวสารจากตัวเทพฟุตบอล อย่าลืมไปกดไลค์เพจตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับผม